สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวผการัตน์ สีสันนะคะ หรือว่านักเรียนก็จะเรียกคุณครูตุ๊กตักนั่นเองนะคะ สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะคะสำหรับวันนี้จะมานำเสนอในส่วนของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ รวมไปถึงที่มานะคะ และก็แนวทางการแก้ไขปัญหาในชั้นเรียนค่ะ
การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนเดิมมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ประสานกับโมเดลสุจิปุรินะคะ แล้วก็ GBL หรือว่า Game Based Learning ค่ะ แต่ว่าในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาหรือว่าโควิด-19 นั่นเองนะคะทำให้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้มีการปรับเปลี่ยนนะคะ รูปแบบไปเป็นการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์นะคะ On Hand แล้วก็ On Demand ค่ะ แต่ในการจัดการเรียนรู้ทั้ง 3 แบบก็ยังมีข้อจำกัดในการจัดกิจกรรมในหลาย ๆ ด้านนะคะ ซึ่งส่งผลในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน ดังนั้นจึงได้นำปัญหาเหล่านี้นะคะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกลุ่ม PLC นะคะ รวมไปถึงการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นบทความนะคะ งานวิจัยนะคะ จนได้ข้อสรุปเกิดเป็นหัวข้อท้าทายนะคะ ในการพัฒนางาน ในหัวข้อการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษโดยใช้ดิจิทัลเกมเป็นฐานนะคะ หรือว่า DGBL นั่นเองนะคะ แต่ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ก็ยังคงเกิดปัญหาขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในด้านข้อจำกัดของเครื่องมือสื่อสารของนักเรียนนะคะ แล้วก็นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษนะคะ ปัญหาเหล่านี้จึงได้มีการจัดการประชุมร่วมกับผู้บริหารคณะครูนะคะ เพื่อเสนอแล้วก็หาแนวทางร่วมกัน โดยได้ข้อสรุปในการประชุมร่วมกันคือจัดกิจกรรมของโรงเรียนได้แก่กิจกรรม small group นั่นเองนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะที่มีความต้องการพิเศษ หรือมีข้อจำกัดด้านเครื่องมือสื่อสารนะคะ ซึ่งผลที่ได้จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ และก็การแก้ไขปัญหาทำให้นักเรียนนะคะมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษนะคะ การพัฒนาด้านเทคโนโลยี แล้วก็ทำให้นักเรียนมีความสนใจในการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นค่ะ ดิฉันเชื่อว่าการเรียนรู้ที่ดีคือการเรียนรู้จากประสบการณ์และสถานการณ์ปัจจุบัน มีการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง และพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ตามนโยบายของโรงเรียนที่ว่า ยืดหยุ่น มีความสุข และมีความรู้ค่ะ